ลืมตานะ ให้มันเข้าตาเต็มๆแล้วก็เข้าปากเนี้ย เข้าจมูก ลูกใครที่ซื่อๆลูกใครที่ อย่างเงี้ยทุกคนลูกใครที่ ลูกใครที่หายใจไม่ออกหรือลูกใครที่แบบมีเสลดลูกใครที่เป็นอาการเนี้ยทุกคนฉีดเข้าไปฉีดในจมูกฉีดในปากฉีดในตา ลองดูนะคะมันเป็นอะไรมันเป็นสเปรย์เราอย่าพูดเยอะเราพูดแค่ว่ามันคือสเปรย์ก็พอโอเคนะสเปรย์ที่บำรุงหน้าจบไหมจบแล้วในหน้ามีอะไรทุกคนไม่ต้อง present เยอะสเปรย์ตัวนี้เป็นสเปรย์บำรุงหน้า แล้วครูถามคุณว่าหน้ามีอะไรบ้าง หรือว่าตาอยู่บนหัวเหรอตาอยู่บนหน้าจมูกอยู่บนหัวเหรอจมูกอยู่ในหน้าปากอยู่บนหัวเหรอปากอยู่ในหน้าเพราะฉะนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ค่ะนะคะตาจมูกปากหน้าฉีดได้หมดเลย ดูการฉีดนะคะ โอ้ย ประหนึ่งว่า ได้น้ำบริสุทธิ์จากสวรรค์ประหนึ่งว่า ทำไมฉันถึงฟินเบอร์นี้โอ้โหทุกคนมันเย็นมากเพราะอะไรคะทุกคนค่ะเพราะอะไรบอกมาสิ โนว์ฮาวไม่ธรรมดานะมาจากญี่ปุ่นนะคะโนว์ฮาวไม่ธรรมดามาจากญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นอยากใช้ของญี่ปุ่นกับเขาราคาหลักร้อยดิร้อยนิดๆหนึ่งเลยอะ ก็ลองดูนะคะขวดละ200ไหม นะคะอยาก ได้โปรโมชั่นราคาหลักร้อยก็ทักถามทีมงานนพเก้านะคะ